วันวานลมผ่านลมพัดราวร้านเลือนไป ผ่านเรื่องราวมากมาย ท้าทายเวลา การเวลาพาเราเดินผ่านจากวันวานสู่วันใหม่ แต่ใจกลับคิดถึง เรื่องราวเก่าๆในหัวใจ ยังคงส่องแสงสดใสไม่เลือนลาง โรงเรียน
สวัสดีครับ <coughs> สวัสดีแฟนๆช่องวิถีอาชีวะทุกท่านนะครับ วันนี้ผมกดแมนสีดาวดึงก็ ประจำการหลังพวงมาลัยเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ วันนี้จะไปแถวสมุทรปราการหน่อยวันนี้มีงาน เอ่อคอนเสิร์ต โฟร์คิง ครั้งที่เจ็ดนะครับ ลดละเลิกความรุนแรงในหมู่นักศึกษานะครับ จัดโดยช่างกลบูรณพลนะครับ วันนี้คาราบาวเต็มวงเลยนะครับ แล้วก็อุนดาชวนสุกัญญามิเกลแล้วก็อีกหลายๆวงนะครับ วันนี้ วันนี้กดมาติดดาวดึงก็เลย จะไปทำไปเก็บภาพบรรยากาศ ให้แฟนๆได้รับชมแล้วก็ไปดูคาราบาวไปดูน้าแอดซะหน่อยเพราะว่า ไม่ได้ดูแกก็นานแล้วหลายปีแล้วน่าจะเป็นสิบปีด้วยซ้ำนะครับ ก็ โรยลาไปตามนั่นแหละเนาะนะครับ <coughs> ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้พี่น้องพลังอาชีวะของพวกเราเนี่ยยุค เก้าสิบ เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับว่า จะ แสดงพลังกันนะเห็นว่าอินอินร้อยกว่าใบ <laughs> หมด เราจะบูเป็นเจ้าภาพต้องเต็มเลยเมื่อก่อนเมื่อก่อนไปไม่ได้นะ สมุทรปราการสำโรงอะไรพวกนี้นะไป ถิ่นถิ่นพี่บูทั้งนั้นแหละนะครับ วันนี้เราก็ จะ <coughs> ไปแสดงพลัง นะครับ เพื่อ รณรงค์ลดละเลิกความรุนแรงในหมู่นักศึกษานะครับ ก็เห็นไหมไม่นานนี้ก็ไม่เห็นมีข่าวว่าขี่มอเตอร์ไซค์ยิงกันอีกแล้วนะครับ ก็ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์อย่างนั้นนะครับ ไม่อยากให้เกิดการสูญเสียขึ้นมานะครับ ว่ามองแล้วมันก็ มันเหมือนมองกระจกอ่ะมันสะท้อนมันสะท้อนหลายๆอย่างได้นะครับ แต่เราก็จะพยายามรณรงค์ให้ได้มากที่สุดนะครับ หมายความว่าจะต้อง มันเลิกไม่ได้ก็ต้องให้มันน้อยลงอ่ะนะครับ ผมก็ ฝากน้องๆอาชีวะรุ่นใหม่ไปด้วยนะครับ ก็นะครับลดละเลิกความรุนแรงกันนะครับ สามัคคีกันดีกว่านะครับ มาช่วยกันพัฒนาชาติไทยนะครับรีบเรียนให้จบ อย่าเรียนโขงเรียนซิ่วกันหลายๆปีนะครับ ผม ก็ นี่เกริ่นไว้คร่าวๆก่อนแล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่หน้างานเลยนะครับ ไปครับไปกันเลยครับไป อ่าชมบรรยากาศสดๆนะครับ นี่มาถึงก่อนเลย มีแต่ช่างกลเนี่ยเต็มเลยเนี่ย วันนี้ช่างกลบูรณพลจัดนะครับนี่ แล้วอินไปหลงอยู่ยังไงคนหนึ่งวะน่ะ นะเป็นนั่งจดอะไรอยู่นะ จดอะไรครับคุณตั้ม จดอะไรครับ
เช็คยอด
เช็คเช็คยอดนะ อ้าวสวัสดีครับโค้ชอ่า
ผู้เสียสละ
สัมภาษณ์โค้ชเจี๊ยบหน่อย เป็นไงบ้างครับ
สุดเลยครับ
มาตั้งแต่กี่โมง
มาตั้งแต่เมื่อคืน
มาตั้งแต่เมื่อคืนนี่ยังไม่ได้นอนเลยใช่ไหม
ยังไม่ได้นอนเลย
ขอบขอบคุณนะครับที่จัดงานดีๆขอบขอบคุณนะครับ
เบอร์หมดแล้วตอนนี้
เบอร์หมดแล้วเหรอ ต้องต้องเติมแล้วทางนั้นแหละ
เติมแล้วไปไปเลยตอนนี้
ไปเลยให้หลับเลยนะ โอเค อันนี้ประธานตั้มสาวลีประธานตั้มจดจดใจเลย ฟันปลอมมาป่ะเนี่ยฟันปลอมมามานะเห็นหนึ่งสยามหนึ่งหนึ่งสยามก็บอกว่าจะไปชอบไปลืมที่ไหนอ่ะไม่มีนะ เดี๋ยวขอ ขอถ่ายรอบๆก่อนตอนนี้ นี่วิถีอาชีวะสัญจรก็จะมา จะมาเยือน บางพีเลยนะครับเนี่ย เมื่อก่อนมาไม่ได้เนี่ยอินมาไม่ได้นะแถวเนี้ยตาย เห็นกระหนกกระชื่นอยู่แวบๆตรงนู้นน่ะนั่นน่ะ นี่เรามากันเช้าไปหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย คนมาสุดาบดินก็มาแล้วครับ
แล้วก็ฝากไว้ที่เพื่อนเดี๋ยวให้เบอร์โทรไว้ โอเคป่ะ
หกคิงนะครับวันนี้
ต้องต้องโอนโอน
ค่ะโอเคก็สำหรับนะคะพี่ๆคนไหนที่เข้ามาในงานแล้วหาตามโต๊ะตัวเองได้เลยนะซึ่งแต่ละโต๊ะนะคะแต่ละจุดจะมีป้ายสถาบันของตัวเองปักอยู่นะเราตั้งอยู่ส่วนใครที่ไม่ได้จองมานะคะไม่ต้องไปนั่งโต๊ะเพื่อนนะเพราะว่าใครที่ walk in เข้ามาค่ะแล้วซื้อบัตรหน้างานจะไม่มีโต๊ะไม่มีเก้าอี้ให้นั่งนะคะจะเป็นแบบยืนเท่านั้นโอเคไหม
ครับขออนุญาตอีกเรื่องหนึ่งน้องน้ำ
ค่ะ
จุดขายคูปองจุดขายคูปองอยู่ด้านนี้นะครับ ด้านหลังนะครับตรงเต็นท์สีเหลืองนะครับ
ค่ะ
เยื้องไปหน่อยมีจุดขายคูปองเพียงจุดเดียวแต่จุดขายเบียร์ขาย
นี่อะไรอ่ะ
เราทำไว้สี่จุดด้านข้างนะครับซื้อเป็นคูปองของญาติประชาสัมพันธ์เบียร์กระป๋องยาวกระป๋องละเก้าสิบถ้าซื้อห้ากระป๋องสี่ร้อยบาทเบียร์เป็น tower tower ละห้าร้อยบาทครับ
โอ้ถูกมาก
เครื่องดื่มเหมือนกันนะครับสุราเรามีจำหน่ายท่านซื้อคูปองก่อนสามารถสแกนได้ซื้อคูปองทุกอย่างน้ำแข็งกระติกแรกเราขายพร้อมกระติกเลยนะครับกระติกทำมาเป็นกระติกพิเศษเลย
limited เฉพาะงานนี้
limited เลยเฉพาะงานนี้กระติกสีดำถังแรกสองร้อยถังต่อไป refill ยี่สิบ
อ่า ก็เติมไปเลย
เจอลูกพี่ใหญ่คนคนแถวบ้านสวัสดีครับพี่พี่สวัสดีครับ
ครั้งเดียวในรอบแรกที่เป็นหลักร้อย
ครับ
ใครอยากได้นะคะกระติกที่เป็น limited ในแต่ละปีสามารถซื้อได้ตรงจุด ที่มีบริการขายอยู่นั่นเองค่ะ
เอาเบียร์เอาเอาเบียร์เอาเหล้า
ตอนนี้อีกหนึ่งนาทีนะคะเดี๋ยวเรามานับถอยหลังกันโอเคไหมเตรียมความพร้อมเคารพธงชาติไปพร้อมๆกันค่ะ
ฮะ เอากำลังไปซื้อนะ กลับอย่ากลับบ้านดึกนะพี่
นะครับถ้าพร้อมแล้วครับน้องปุ๋ยพร้อมนะครับขอให้ทุกท่านนะครับร่วมกันยืนตรงเคารพธงชาติพร้อมกันครับขอเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับพี่น้องอาชีวะ
เดี๋ยว นี่ลูกพี่ใหญ่ผมนี่
นะครับ ทั้งหมด
ผมไม่ค่อยเห็นเลยยังไม่เมาใช่ไหมยังไม่เมาใช่ไหม ขออีกทีนะว่าหนึ่ง
สวัสดีครับลูกพี่สวัสดีครับ ได้ได้
อ้าวเงียบเลย
ครับครับ
เติมนิดนึงไม่ได้ซื้อเครื่องดื่มไม่มีเครื่องดื่มอยู่ที่โต๊ะหรือไม่รู้จะไปซื้อตรงไหนสามารถไปได้ตามจุดต่างๆที่เรามีจัดเตรียมไว้นะคะ
ยังอยู่ยังอยู่ยอดวิวดีขึ้นแล้ว
น้องแหนมแลกคูปองก่อนด้านนู้น
ค่ะ
ยอด
ครับโต๊ะ
คูปองเต็นท์สีเหลืองเลย
วิถีวิถีอาชีวะตอนนี้
ครับ
แล้วก็สามารถไปซื้อเครื่องดื่มได้
ยอดยอดวิวดีขึ้นแล้ว
ครับ
ประมาณ สี่พันห้าร้อย
ค่ะ
แล้วยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
เข้าแถวได้เลยนะครับ
ยังอยู่แน่นอน นะโอเค
อ่าตัวแทนอยู่ไหนเอ่ยสามารถส่งตัวแทนมาได้เลย
กด กดกดไลค์กดติดตามกันด้วย
นะคะ อ๋อต้องบอกแบบเมื่อสักครู่ก่อนสอบถามพี่เชษฐ์ก่อนดีกว่าในฐานะที่ดำเนินการเป็นพิธีกรด้วย
อย่าลืมกดติดตามกันด้วย
ตีกลองด้วยเหนื่อยไหมคะ
บรรยากาศรวมๆบรรยากาศรวมๆ
เออเพราะตอนนี้มันมีแต่ความสนุกสนานเนอะ นะคะโอเคตอนนี้ประธานของเราที่จะขึ้นมามอบของรางวัล
บรรยากาศรวมๆนะฮะวันนี้
standby รอแล้วส่วนคนที่เป็นตัวแทนค่ะขึ้นมารับของรางวัลอยู่ไหนคะ
นี่บรรยากาศรวมๆเด็กอินนี่ฮะ
standby รอหรือยัง
นะ
อยู่ไหนเอ่ยแต่ละสถาบันส่งมาได้เลย
รุ่นครับ
สวยป่ะอันนี้ใครใครสกรีนให้
ด้านนู้นครับ เข้าช่องนู้นเลยนะครับเราเปิดช่องกันแล้วครับขอเรียนเชิญตัวแทนสถาบันครับกรุงทนมาแล้วครับกรุงทนสองท่าน
ฮะ พี่กวดสกรีนให้เออ สวยสวยนะอันนี้ถือว่าสวยนะถือว่าสวยใช้ได้
ครับด้านนู้นเลยครับหาพี่ชายเข้าทางด้านนู้นเลยครับขอเรียนเชิญนะครับตรงนี้พี่เจี๊ยบครับของที่ระลึก อยู่ตรงไหนครับพี่ชาย พี่เจี๊ยบครับของที่ระลึกครับพี่เจี๊ยบ
ขอตัวแทนละสองท่านเท่านั้นนะคะ
พี่เจี๊ยบครับขอของที่ระลึกครับขอบคุณครับ
อันนี้เราจะปล่อยให้ขึ้นมาทีละสถาบันถูกต้องไหมคะ
ขึ้นมาต่อเลยครับแล้ว
ต่อเลยโอเค
ไม่ได้ไม่ได้
ใครยังไม่ได้เดินมานะคะขอความรวดเร็วเนาะแล้วขอความร่วมมือนิดนึงนะคะจะได้ไปสนุกกันต่อนะโอเคไหมจะได้ไม่เสียเวลาเยอะเนาะนะคะสำหรับท่านไหนค่ะที่เป็นตัวแทนขออนุญาตนะคะเดินมาได้เลยทางด้านขวามือหนูค่ะจะมีพี่ที่เขาใส่เสื้ออ่าเขาเรียกเสื้ออะไรนะเสื้อช็อปสีฟ้าอยู่นะคะตรงนั้นค่ะเป็นทางเข้าสามารถเข้ามาแล้วก็ต่อคิวนะคะรอขึ้นด้านบนเวทีได้เลยค่ะ
เอ่ออาวัตครับพี่เจี๊ยบครับหรือว่าเหน่งครับรบกวนขอของที่ระลึกด้านนี้เลยนะครับด้านบนเวทีตอนนี้
คิดถึงอินไม่เคยลืมเลือนไม่เคยลืมเลือน วันคิดถึงอินไม่เคยลืมเลือนไม่เคยลืมเลือน เลย เมื่อได้พบกันวันเก่าๆมีแต่พักเราเฝ้ารักษา วีฉันก่อสร้างอินเธอคือตำนานตำนานเป็นต่อความชื่อเสียงอันเรียกไกล คิดถึงอินเมื่อมาที่ปีหนึ่งสมาคมแดกมาเปิดบ้านใหม่จะกลับมาขอพรเอาไว้สนุกจำที่นับถืออินกับพระอินทร์ จะพระพุทธเจ้าผู้ฟ้าประทานพรหมออกจากข้าเป็นทรงมงคลใจ มาเถอะเรามาร่วมใจสืบสานตำนานนี้ ให้บทกลอนสั่งสอนฟังลึกลงจิตใจ แม้นฟ้า จะดินดินสลายแม้พระกายระยิบระยับดับแสงสูญแม้แต่ชาติเก่ารับกับกองทุนนภาทูลอิสระรักเจ้าวันหนึ่ง คิดถึงเพื่อนคิดถึงพี่คิดถึงน้องคิดถึงครูความทรงจำครั้งเคยสู้ตราตรึงติดอยู่ไม่เลือนลางจะยืดยาวอยู่ในหัวใจไปนิรันดร์ ให้บทกลอนสั่งสอนฟังลึกลงจิตใจ แม้ฟ้าจะดินดินสลายแม้ประกายระยิบระยับดับแสงสูญแม้จะตาจะก้าวลับดับกองทุนจะตาทูลอิสระจากเจ้าวันหนึ่ง ที่เป็นธันวาจงลงไปมาพบกัน วันคิดถึงอินไม่เคยลืมเลือนไม่เคยลืมเลือน วันคิดถึงอินไม่เคยลืมเลือนไม่เคยลืมเลือน เลย เวลาหมุนเวียนเปลี่ยนไป ผ่านเรื่องราวความหวังจนเจ้ารัก เหลือใจเดียวและใจยังเวียนไหลในกายสืบสานสัมพันธ์เพื่อพอที่เรา อินทระ เมื่อได้พบกันวันเก่าๆมีสักพักเราเฝ้ารักษา วีช่างก่อสร้างอินเทอร์คือตำนานตำนานเป็นต่อความชื่อเสียงอันเรียกไกล คิดถึงอินเมื่อมาที่ปีหนึ่งสมาคมอยากเข้ามาเปิดบ้านใหม่จะกลับมาขอพรชีวิตสนุกกับที่นับถืออินกับพระอินทร์ จะพระพุทธเจ้าผู้ฟ้าประทานพรหมออกจากข้าเป็นธงมงคลใจ มาเถอะเรามาร่วมใจสืบสานตำนานนี้ ให้บทกลอนสั่งสอนฟังลึกลงจิตใจ แม้ฟ้าจะดินดินสลายแม้ประกายระยิบระยับดับแสงสูญแม้จะทาจะก้าวลับดับกองทุนจะพาทูลอิสระจากเจ้าวันหนึ่ง คิดถึงเพื่อนคิดถึงพี่คิดถึงน้องคิดถึงครู ความทรงจำครั้งเคยสู้ตราตรึงติดอยู่ไม่เลือนลางแต่ยืดยาวอยู่ในหัวใจไม่เลือน สวัสดิ์คิดถึงอินเปิดมาอีกปีหนึ่งธันวาคมอยากเข้ามาเปิดมาใหม่สุขมาขอพรโควิดสนุกจังที่นับถืออินจากพระอินทร์กับพระพุทธเจ้าผู้ผู้มาประทานพรหมออกกาเป็นทรงมงคลใจ มาเถอะเรามาร่วมใจสืบสานตำนานนี้